สวัสดีปีใหม่ชาวราศีกรกฎ หรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎ ขอให้ปีใหม่ปีนี้ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎมีความสุข สมหวังในทุกสิ่งที่ปรารถนา คิดเงินขอให้ได้เงินคิดทองขอให้ได้ทองรวยๆเฮงๆปังๆทุกคนเลยนะคะ แล้วก็ขอต้อนรับเพื่อนๆคนใหม่ๆที่แวะเวียนมาช่องนี้ถ้าชอบการอ่านดวงอ่านไพ่สไตล์นี้อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกิ๊งๆเวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกัน ถ้ายังไงแม่หมอขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์นะคะ โอเคเรามาดูกันนะคะว่า เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีใหม่ เดือนแรก ราศีกรกฎจะเป็นอย่างไรบ้างมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ ช่วงจังหวะนี้อาจจะมี บางเรื่องที่ทำให้คุณต้อง คิดวิเคราะห์นะคะแยกแยะ ประเมินสถานการณ์อยู่ มีบางอย่างที่คุณอาจจะดูนิ่งๆนะคะแต่คุณกำลังที่จะ หาข้อสรุปในเรื่องราวเหล่านั้นจังหวะนี้เดือนนี้นะคะเซนส์ดี สัญญาณแรงค่อนข้างที่จะแรงอ่านเกมได้ออกทะลุปลุกโป่งความนิ่งความสงบจะทำให้คุณ ได้เห็นอะไรชัดขึ้นนะคะถ้าคุณจะต้องอยู่ในสถานการณ์ที่วุ่นวายขอให้คุณเลือกที่จะนิ่ง แล้วก็ค่อยๆดูไป อาจจะมีบางสถานการณ์ที่เราไม่ค่อยแน่ใจหรือไม่ค่อยไว้วางใจใครบางคนที่คุณคิดว่าไม่ปลอดภัยนั่นแหละอาจจะเป็นคนที่ไม่ปลอดภัยจริงๆนะคะแต่บางสถานการณ์คุณแน่ใจว่ามันปลอดภัยก็ขอให้คุณเชื่อในเซนส์ของคุณเหล่านั้น เดือนนี้มีเสน่ห์มากๆนะ มีคนมารักมาหลงมีคนมาชอบคุณนะคะทั้งโสดจริงและโสดไม่จริงคุณดึงดูดเข้ามาหมดเลยไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะโสดหรือไม่โสดก็ตามยังไงก็มีคนเข้ามาหาคุณแต่ประเด็นก็คือฝั่งที่เข้ามาเขาก็อาจจะไม่โสด แล้วก็มีคนโสดด้วยนะคะคือเข้ามา เยอะแยะ แทบจะเป็นแพ็กเกจที่มันปนกันไปหมดเลยนะ อ่ะโดดเด่นก็คือในเรื่องของเสน่ห์เมตตามหานิยมนะคะในช่วงเดือนนี้ ต่อมามาดูในตัวตนของกรกฎสีเป็นยังไงนะคะ มีความเครียดมีความวิตกกังวลหรือบางคนอาจจะยังไม่ฟื้นไข้ก็เป็นไปได้อาจจะเป็นช่วงจังหวะที่เราเก็บเนื้อเก็บตัวก็เป็นไปได้นะคะอันนี้คือภายในใจของเรามันมีความวิตกกังวลความเครียด บางคนอาจจะมีบาดแผลเกี่ยวกับในเรื่องของหัวใจมาก่อนก็เป็นไปได้นะ อ่า ทีนี้มาดูในเรื่องของการงานนะคะการงานเป็นยังไงเดือนนี้ การงานนะคะทำงาน ด้วยความสบายอกสบายใจไหมนะคะทำเรื่อยๆนะคะงานที่เราทำบางทีอาจจะเกี่ยวข้องกับ ผู้หญิง เด็ก หรืองานที่เราทำเนี่ย ส่วนมากเนี่ยปัญหาที่มีเข้ามาก็จะเป็นปัญหาจากคนรอบข้างนะคะ ที่เขาเข้ามาขอคำปรึกษากับเรา หาวิธีแก้ หรือว่าคุณเนี่ย เป็นคนที่คอยให้คำปรึกษาผู้คนนะคะ โอเคงานมันก็ดูเหมือน สบายๆเรียบๆ มีความหนักใจที่มาจากคนรอบข้างซะมากกว่า ช่วงจังหวะนี้นะคะ คุณมีเสน่ห์ มีความเมตตามหานิยม คำพูดคำจา รูปร่างหน้าตาคุณดูดีนะ ดังนั้น คำเจรจาที่ดี การพูดจาการวางท่าที่ดีนะคะ นำพามาซึ่งความสำเร็จของคุณได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีนะ จากทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ หรือหัวหน้างาน หรือว่าคนรอบข้างก็ตามนะคะ ก็ให้ความช่วยเหลือสนับสนุนคุณดี บางเรื่องอาจจะจำเป็นที่จะต้องใช้เซนส์ในการตัดสินใจ แต่บางเรื่องคุณอาจจะรู้สึกว่ามันกดดัน หรือว่าคนรอบข้างน่ะ มาสร้างปัญหาให้คุณทำให้คุณรู้สึกตกอยู่ในสภาวะของความเครียดความกดดัน หรือมีสถานการณ์บางอย่างที่ เราได้ล่วงรู้แล้วเรารู้สึกว่าไม่ปลอดภัยในสิ่งที่ทำนะ ดังนั้นแม่หมอมองว่าช่วงจังหวะนี้คุณควรที่จะหาคนที่ไว้วางใจนะคะ ปรึกษากับเขาบ้างนะคะ <laughs> นอกจากคุณจะเป็นฝ่ายที่จะต้องมารับคำปรึกษาจากคนรอบข้างแล้ว คุณควรจะหากูรูผู้รู้ หรือคนที่คุณไว้ใจ เพื่อจะพูดคุยแล้วก็ปรึกษาในปัญหาที่คุณเจอ ช่วงจังหวะนี้อย่าคิดหรือตัดสินใจ ลำพังนะคะ ในบางเรื่องที่คุณ ไม่แน่ใจ คุณอาจจะกังวลกับคนรอบข้างก็ได้เนาะว่าเขาเอาคุณไปคอรหานินทานะคะ ดังนั้นในเรื่องของเสน่ห์บางทีมันมีมากก็ต้อง มีขอบเขต บางทีเนี่ยเราอาจจะมีคนที่เขาไม่โสด เขามีแฟนแล้วนะคะ มาพูดคุยกับเรา ดังนั้นเรื่องเหล่านี้มันอาจจะเป็นเรื่องที่คุณหนักใจก็ได้นะ ถึงเสน่ห์ของคุณ บางคนอาจจะอิจฉาคุณเนาะ บางทีมีคนโสดๆนี่แหละมาชอบคุณ มาพูดคุยกับคุณ แต่คนรอบข้างก็เอาคุณไปพูดว่าร้ายคุณนะคะ อ่ะ ดังนั้นในเรื่องของอารมณ์มันอาจจะมีผล กับงานในช่วงจังหวะนี้อารมณ์ภายในจิตใจของเรา ช่วงจังหวะนี้นะ เป็นช่วงจังหวะที่ควรแก่การบุกเบิกในงานของ โซเชียลนะคะ ต่างประเทศต่างจังหวัดได้หมดเลย คุณเห็นเป้าหมายต่างๆ คุณได้รับโอกาสที่หยิบยื่นเข้ามา ซึ่งใครบางคนเขาอาจจะไม่ได้ไง แล้วพอเขาไม่ได้เหมือนคุณแบบที่คุณได้นะคะ เขาก็เลยเอาคุณไปว่าร้ายเอาไปนินทา ทำให้คุณ รู้สึกขาดความมั่นใจหรือรู้สึกกดดันตัวเองนะ อ่ะ ต่อมามาที่ในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินเป็นยังไง การเงินช่วงจังหวะนี้เงินทองก็เข้ามาแบบปกตินั่นแหละ แต่ให้ระมัดระวังในเรื่องของรายจ่าย ที่เกิดจากอารมณ์ของเรานะคะ เราอาจจะไปซื้อของต่างๆตามอารมณ์ของเรา หรือไปซื้อบูชาเกี่ยวกับสายมูเยอะเกินไปหรือเปล่า เสื้อผ้าหน้าผมนะคะ อาจจะไปจ่ายในเรื่องอย่างนั้นเยอะไปหรือเปล่านะคะ ดังนั้นต้องรัดกุมเข้าไว้ รวมถึงถ้าคุณเป็นผู้ชายอ่ะ คุณอาจจะไปเปย์สาวๆเยอะเกินไปหรือเปล่า อันนี้ต้องถามตัวคุณเองนะคะ มันอาจจะมี คนรอบข้างเนี่ยเข้ามาขอหยิบยืมเงินคุณได้ด้วยเนี่ยห้าเหรียญ หรือมีสถานการณ์บางอย่างที่คุณเลี่ยงไม่ได้นะคะ ที่คุณจะต้อง ให้การช่วยเหลือไป หรือมีภาษีสังคมที่คุณต้อง ได้ใส่ซองให้ มันอาจจะทำให้คุณขาดสภาพคล่องก็ได้ในช่วงจังหวะนี้นะคะ งานแต่งงานบวชต่างๆนานาอาจจะเข้ามาเยอะแยะเลยนะคะ เงินทองยังต้องเก็บนะคะ เก็บออม แล้วก็ใช้จ่ายตามสมควรเท่านั้น ถึงจะทำให้คุณผ่านพ้นเดือนนี้ไปได้นะคะ การเงินใหม่ๆเป็นยังไงนะ เงินได้มาจาก บางคนมีเซนส์นะคะ อาจจะได้เงินมาจากเซนส์ของคุณ The High Priestess เนี่ย แล้วก็เสน่ห์หน้าตาวาจา การแต่งเนื้อแต่งตัวยิ่งคุณแต่งตัวดูดีเท่าไหร่อ่ะ มันยิ่งดึงดูดในเรื่องเกี่ยวกับการเงินเข้ามานะคะ อ่า ได้มีความสำเร็จเนาะ ได้เงินจากความเมตตามหานิยมความสำเร็จ ถ้าใครค้าขายเนี่ย เสื้อผ้าหน้าผม หรือคำพูดคำเจรจาของคุณเนี่ยต้องพร้อมนะคะ แล้วเงินมันก็จะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณ มีโอกาสที่ดีๆเข้ามา อยากเสี่ยงโชคเสี่ยงเลขอะไรเลขเบิ้ลหรือเปล่า <laughs> มันเป็น The Lover นะคะ หกหกไหมนะคะ ไม่รู้เหมือนกันนะคะ อ่ะ อันนี้ถามเซนส์ของคุณหรือว่าชาวกรกฎมีเลขอะไรที่อยู่ในใจพิมพ์บอกเพื่อนๆไว้ได้นะคะ อ่ะ ต่อมามาที่ในเรื่องของความรัก ความรักราศีกรกฎ เริ่มต้นที่คนมีแฟนนะคะ เป็นยังไง เข้าอกเข้าใจกัน เห็นใจกันรักกันเราเป็นคู่กันนะคะ เสน่ห์ดึงดูดพวกคุณทุกอย่างเลย ความน่าหลงไหล เอาอกเอาใจกัน ใครเห็นก็หมั่นไส้ ใครเห็นก็อิจฉานะคะ อยากเกิดเป็นกรกฎบ้างจังเลย อ่ะ ทีนี้มาดูสิว่านางฟ้าจะ ว่ายังไงบ้าง ความรักราศีกรกฎ คนมีแฟน เดือนมกราคมนี้นะคะ Religion Factor บางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของความเชื่อวัฒนธรรม ที่แตกต่างกัน ภาษาก็ได้นะคะ บางคนอาจจะมีแฟนเป็นชาวต่างชาติ ภาษาบางอย่าง คำพูดบางอย่าง มันอาจจะไม่เคลียร์ ไม่คลีน หรือเข้าใจได้ไม่ตรงกัน หรือบางคนอาจจะมีความแตกต่างในด้านของศาสนา หรือความเชื่อวัฒนธรรมอะไรก็ตามเนี่ยที่เข้ามามีผล ต่อความรักของพวกเรานะคะ มันเหมือน เท่าที่แม่หมอมองนะก็มีความพยายามที่จะเข้าใจพยายามที่จะประคองเกี่ยวกับเรื่องของความรักเพราะยังอยากไปต่อกันทั้งคู่นะคะโอเคมันอาจจะเป็นบทหนึ่งที่เข้ามา challenge พวกคุณซึ่งพวกคุณก็พร้อมที่จะ ฟันฝ่าร่วมกันไปไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยอ่ะ สำหรับบางคนอาจจะไปย้ายไปอยู่ต่างประเทศไงไปอยู่กับแฟนนะคะหรือแฟนอะย้ายมาอยู่ที่ประเทศเรานะคะหรือว่ามีการย้ายภูมิภาคย้ายจังหวัดไปอยู่ กับอีกฝ่ายหนึ่งอย่างเงี้ยนะคะก็มีในเรื่องของการปรับตัวกันและกัน อ่ะต่อมามาที่ราศีกรกฎคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนให้อภัยเสมอเข้าใจกันรักกันนะตัวเราและตัวเขานะคะ ช่วงจังหวะนี้นะกรกฎน่ะมีเสน่ห์นะ ดังนั้นแม่หมอมองว่าจะมีคนเข้ามาสนใจคุณเพิ่มเติมส่วนคนที่ไม่ชัดเจนกับคุณเขาก็พยายามที่จะเอาใจคุณเหมือนกันนะคะเพราะว่าช่วงจังหวะนี้คุณค่อนข้างที่จะดึงดูดนะแต่มันอยู่ที่กรกฎว่ากรกฎจะเลือกใครนะคะอ่ะต่อมา มาดูนะคะว่า ความรักราศีกรกฎคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเดือนมกราคมนี้จะเป็นเช่นไรขอหนึ่งใบ Express your love แสดงออกไปซึ่งความรัก ให้อีกฝ่ายหนึ่งได้รู้นะคะ บางทีเราอาจจะรู้สึกรักชอบใครคนหนึ่งมากๆเลยแต่เราไม่ได้แสดงออกให้เขารู้เขาก็เลยไม่รู้นะคะหรือว่าช่วงจังหวะนี้น่ะคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเขาอาจจะแสดงออกความรักให้เรารู้เยอะๆก็ได้นะคะแล้วคุณก็อาจจะตอบสนองเขาด้วยการแสดงออกความรักให้เขาได้ล่วงรู้ด้วยเช่นกัน ดังนั้นบรรยากาศมันก็จะหวานชื่นแต่ว่ามันมี High Priestess ไง บางทีคุณอาจจะเขินอายหรือคุณอาจจะเก็บไว้ในใจก็ได้คุณอาจจะ แอบซ่อนไว้นะคะอาจจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเขาไม่รู้ว่าตกลงคุณ รักชอบเขาอยู่หรือเปล่าเพราะว่าช่วงจังหวะนี้เขาเห็นว่าคุณมีเสน่ห์มีคนเข้ามาจีบคุณด้วยอ่ะ อ่ะต่อมามาที่ราศีกรกฎคนโสด คนโสดเป็นยังไงนะคะ คนโสดอ่ะมีคนพยายามที่จะอยากได้ใจของคุณ ยิ่งคุณเดินทางไกลต่างประเทศหรือต่างจังหวัดที่ ที่มันเจริญกว่าคุณเนี่ยคุณมีแนวโน้มว่าคุณจะได้พบเจอใครบางคนที่เข้ามาจีบคุณเวลาเข้ามาจีบก็เข้ามาจีบเป็นคู่นะคะ อืมเข้ามาพร้อมกันถึงสองคน อาจจะเจอกันในโลกของออนไลน์ได้ไหมก็ได้ด้วยเช่นกันช่วงจังหวะนี้มีเสน่ห์มากๆนะคนโสดแต่ยังไงก็ต้องคัดกรองนะคะว่าคนที่เข้ามาจีบเราเนี่ย ใครบ้างที่โสดหรือใครบ้างที่ไม่โสด ถ้าคุณแยกได้คุณจะเจอคนที่ใช่ที่สุดนะในช่วงจังหวะนี้ เพราะว่ามีคนที่เขาอยากเอาใจคุณอยากเป็นคู่ของคุณ เห็นอกเห็นใจคุณ อ่ะ ทีนี้มาดูในส่วนของ การ์ดนางฟ้านะคะ ความรักราศีกรกฎ คนโสดจะเป็นเช่นไร เดือนมกราคมนี้นะคะ Passion เสน่ห์ความน่าหลงใหลความปรารถนามันดึงดูดคุณและใครบางคนเข้ามาอยู่ใกล้ๆกัน อนุญาตให้หัวใจคุณได้ทำตามหัวใจคุณสักครั้ง หรืออนุญาตให้ตัวคุณได้ทำตามใจของคุณบ้างสักครั้งนะคะ ในช่วงจังหวะนี้นะ อย่ามัวแต่เก็บซ่อนความรู้สึกของคุณไว้ เปิดเผยและแสดงออกมา ให้ ใครที่คุณรู้สึกเยอะๆเนี่ยได้รู้นะคะ ดังนั้นช่วงจังหวะนี้มันมีความปรารถนา มันมีความหลงใหลที่เกินต้าน ที่ดึงดูด ใครบางคนเข้ามาหาคุณ ซึ่งไม่ใช่แค่คนเดียวแน่นอนนะ แม่หมอยังไงแม่หมอก็มองเห็นเป็นสองคน ขึ้นไปนะคะ แต่ ระดับน้อยๆก็คือสองคนนะ ที่ดึงดูดเข้ามา แล้วก็ตัวคุณเองอะถามเซนส์คุณดูแล้วกันนะ ว่าคนที่เข้ามาเนี่ย คุณจะเลือกใคร ถ้าคุณรู้สึกว่าคนนี้ไม่ปลอดภัย ให้เชื่อเซนส์คุณนะคะอ่ะ ต่อมามาดูนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอยากจะเตือนอะไรชาวราศีกรกฎในช่วงจังหวะนี้ ช่วงจังหวะนี้อย่ามัวแต่เครียด อย่ามัวแต่กักขังตัวเองไว้ ความคิดของเรา เราติดขัดปัญหาเรื่องใด คุณมีคนที่คอยให้การสนับสนุน support คุณ มีคำปรึกษาดีๆ มีทางเลือกให้คุณเสมอนะคะ คุณไม่จำเป็นต้องจมอยู่กับ สิ่งที่ใครบางคนยัดเยียดให้คุณ ปัญหาบางอย่างคุณไม่จำเป็นต้องคิดคนเดียว คุณไม่งั้นคุณจะหาทางออกไม่ได้ คุณคิดคนเดียวคุณรู้สึกว่าคุณโดน โดนหลอก โดนผูกมัด เป็นสภาวะจำยอมที่ใครบางคนยัดเยียดเข้ามาให้คุณ คุณมีกูรู คุณมีผู้รู้ คุณมีกัลยาณมิตรที่ดีที่เขาคอยให้คำปรึกษาคุณ คอยช่วยเหลือคุณ ขอให้คุณเปิดใจที่จะพูดคุยหรือกล้าที่จะไปปรึกษาคนอื่น เข้าใจว่าที่ผ่านมากรกฎเนี่ยเป็นผู้ที่คอยให้คำปรึกษา เป็นผู้ที่คอยฮีลใจเพื่อนๆรอบข้างและคนอื่นๆนะคะ แต่บางจังหวะเนี่ยคนที่ เป็นนักฮีลใจให้คนอื่นเนี่ยก็จำเป็นจะต้องหาคนอื่นมาฮีลใจให้กับคุณด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในช่วงจังหวะนี้การที่จะไปเซ็นสัญญา หรือไปทำงานหรือทำธุรกิจตกลงสิ่งใด ควรจะตรวจสอบให้ดีนะคะ งานบางอย่างที่ทำเราควรจะเข้าไปดูแลเอง อย่าปล่อยให้คนอื่นเขาเป็นคนดูแลทั้งหมด หรือว่าอย่าไปไว้ใจฝีมือคนอื่นมากจนเกินไป ขอให้เชื่อในฝีมือของตัวเองมากที่สุด สภาวะจิตใจในช่วงจังหวะนี้ เราอาจจะรู้สึกห่อเหี่ยวหรือรู้สึกเป็นทุกข์จากคำครหานินทาของคนอื่น ที่มันอาจจะมาจากในเรื่องของ การที่คุณได้อะไรดีๆมากกว่าคนอื่นนะคะ อาจจะหมายถึงมีคนมารักมาชอบคุณเยอะ หรือว่ามีคนคอย support คุณเยอะ ดังนั้น จำเป็นจะต้องปล่อยวางนะ แล้วถ้าเราไม่ไหวเราจำเป็นจะต้องหาคนมาฮีลใจแล้วก็ให้กำลังใจเราด้วย คุณมีเรื่องราวดีๆเข้ามามากมาย มันติดนิดเดียว ติดที่ใจของเรา แล้วก็บางเรื่องเราอาจจะรู้สึกว่าเราเป็นกูรูผู้รู้ เราไม่ควรที่จะไปขอคำปรึกษาใครนะคะ อันนี้ต้องก้าวผ่านออกมาให้ได้ ขอให้ราศีกรกฎมีความสุขสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ